ตอบโจทย์ในเรื่องของราคากระเป๋าคุณภาพดีที่ราคาย่อมเยาจากโรงงานถึงลูกค้าโดยตรง กันศินี ทรัพย์โชติกุลนะคะ เป็นผู้บริหารบริษัททรัพย์โชติลักเกจกรุ๊ปจำกัดนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์ Pegasus Luggage ก็ Pegasus Official ค่ะ จุดเริ่มต้นก็คือดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารบริษัทซับโชนะคะซับโชเนี่ยก็เป็นโรงงานผู้ผลิตกระเป๋าให้กับแบรนด์ชั้นนำของทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศเลย แล้วเป็นโรงงานผู้ผลิตให้ทุกๆ รายเล็กรายใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า sport bag backpack ของพรีเมียมกระเป๋านักเรียนทั่วประเทศไทยก็ผลิตจากที่นี่นะคะ ตรงนี้เราก็มีศักยภาพเพียงพอก็เลยแตกแขนงมาทำเป็นตัวกระเป๋าเดินทาง ก็เป็นที่มาของ เพกาซัส luggage ค่ะ ตอนนี้เข้าปีที่ ห้า ย่างปีที่ หก แล้วค่ะ ก็มี feedback ดีขึ้นทุกๆ ปีค่ะ จุดเด่นอย่างแรกเลยคือเราเป็นผู้ผลิตเองโดยตรงนะคะ เรามีทรัพยากรที่เราสามารถควบคุมได้ ไม่ว่าจะเป็น raw material คุณภาพ ฟังก์ชันต่างๆ ที่ตอบโจทย์ของคนเรียกว่า smart traveler นะคะ ตรงนี้เราสามารถควบคุมได้หมดเลยรวมถึงสต็อกค่ะ เราก็สามารถที่จะ manage ได้ ไม่ให้มากไปไม่ให้น้อยไป ไม่มีการสต็อกบวม และที่สำคัญก็คือเราเป็นโรงงานผู้ผลิตเองโดยตรง จุด key หลักๆ เลยที่พลอยต้องการที่จะส่งให้ end user หรือลูกค้าของพลอยก็คือตอบโจทย์ในเรื่องของราคากระเป๋าคุณภาพดีที่ราคาย่อมเยาจากโรงงานถึงลูกค้าโดยตรง ช่องทางส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นออนไลน์ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกๆ แพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ แอด Instagram ก็รวมถึง Shopee Lazada E-commerce ต่างๆ แล้วก็น้องใหม่ล่าสุดก็คือ Amazon ค่ะ ก็ก้าวกระโดดไปขายใน Worldwide มากขึ้น จะมีที่นี่ด้วยนะคะ เป็นต่อแบบให้คนเข้ามาดูสินค้าได้โดยตรงที่โรงงานของเราเองเลยค่ะ จุดเริ่มต้นที่เข้ามาใน Amazon ได้นะคะ ก็จะเป็นช่วงโควิดเลยค่ะ เราเห็นว่าช่วงนั้นเนี่ยคนเดินทางน้อยลงเยอะมากๆ ยอมรับว่ามันก็ต้อง drop เรื่องของกระเป๋าเดินทาง แล้วก็มีการแบบว่า develop product นะคะ หาลู่ทางใหม่ๆ แล้วก็มาค้นพบว่าเออจริงๆ แล้วเราสามารถทำอะไรที่นอกเหนือจากกระเป๋าได้ ก็มาแตกแขนงมาทำเป็นตัว cloth mask หรือว่าหน้ากากผ้านั่นเองค่ะ เป็นสินค้าชิ้นแรก เอส เค ยู แรกที่พลอยส่งออกไปขายที่ amazon dot com ณตอนนั้นอันแรกอย่างที่บอกก็เป็นหน้ากากผ้านะคะ แล้วก็แตกแขนงออกมาก็จะเป็นพวก tote bag ต่างๆ ช่วงนั้นเราพยายามเกาะเทรนด์อยู่กระแสตอนนั้นก็คือทำออกมาเป็นตัวโควิด tote bag ก็เป็นดีไซน์ที่เราคิดค้นเองให้สอดคล้องให้ล้อกับสถานการณ์ณตอนนั้นก็คือโควิด สิบเก้า นะคะ เรียกว่าเป็นอะไรที่unique แล้วก็เป็น trending expand ไปแบบทั่วโลกเลยไม่ใช่แค่อเมริกา ก็คือมาทางเอเชียมาทางยุโรปด้วย ก็เป็นเหมือนลิขสิทธิ์ที่เราคิดค้นเอง เรียกว่าตกใจเลยค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบไม่คาดคิดเลยก็คือผลตอบรับ หก เดือนแรกพลอยสามารถทำให้ยอดเพิ่มขึ้นแบบทะลุ สามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใน หก เดือนแรกที่เราแบบจำเข้าไปในแพลตฟอร์มนี้ คือถ้าเรา research แล้วแล้วเราคิดว่าเราทำได้มันมีเหมือนแบบลู่ทางให้เราแบบสามารถขายได้คือจะบอกว่ามันไม่ใช่ทุกอย่างที่จะขายแล้วดีใน Amazon แต่ถ้าเราเจอแล้วเราขายเราถูกใจลูกค้ามันก็จะมีพูดต่อรีวิวต่อแล้วทำให้สินค้าเราเป็นแบบ debundling ขึ้นเป็น Amazon First Choice อะไรแบบนี้ได้เลยค่ะก็ประมาณ แปด หลักของ Amazon ไม่รวมในประเทศไทยค่ะ รุ่นไหนที่ขายดีที่สุดจะเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่น Dartmoor Zipper นะคะ ก็รุ่นนี้จะมีทั้งไซส์ ยี่สิบห้า แล้วก็ สามสิบ นิ้วนะคะ ก็ตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลย ทำสีทั้งหมด แปด สี สีสดใสสำหรับกลุ่มวัยรุ่นนะคะ แล้วก็สีแบบคลาสสิกคือตอบโจทย์ทุกไซส์ แล้วก็ทุก gender ทุกอายุเลยค่ะ ราคาย่อมเยาจากโรงงานสู่ลูกค้าเลยนะคะ เริ่มต้นเนี่ย by carry on เนี่ย ห้าร้อย กว่าบาทซื้อได้แล้วนะคะ เรียกว่าแบบอยู่ใน range ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ส่งฟรีแล้วก็รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มด้วย เรียกว่าพลอยขายของที่ดีให้ลูกค้าแล้วก็ดู after service ให้ด้วยค่ะ ก็สามารถที่จะเข้ามาดูแล้วก็มาพูดคุยกับทีมงานแอดมินของเราได้ เคล็ดลับก็ไม่ได้มีอะไรแบบชัดเจนเลยขนาดนั้น แต่ว่าก็คือพลอยพยายามที่จะแบบพัฒนาอยู่ตลอดเวลาว่าเออมีอะไรบ้างที่เราจะสามารถทำให้มันดียิ่งขึ้นได้เรื่อยๆ พยายามหาลู่ทางใหม่ๆ ในการทำตลอดเวลาไม่หยุดนิ่ง แล้วก็ถ้าเกิดมันเกิดมีอะไรที่แบบไม่ประสบความสำเร็จก็ไม่เป็นไรเราก็ต้องลองผิดลองถูกกันไปค่ะ สำหรับคนที่สนใจนะคะที่จะเดินทางมี plan อยากให้นึกถึง เพกาซัส luggage นะคะ เป็นแบรนด์กระเป๋าเดินทางนะคะ แล้วก็กระเป๋าทุกชนิดเลยของคนไทยทำเองเลยนะคะ ก็เป็นราคาย่อมเยาจากโรงงานสู่เรียกว่า end user เลยนะคะ ก็เรามีหน้าร้านนะคะที่ประชาอุทิศสามสิบสาม แยกสี่ก็สามารถที่จะมาดูได้เลยนะคะ รวมถึงถ้าเกิดใครไม่สะดวกสามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ ไลน์ นะคะ แล้วก็ Instagram นะคะ Shopee Lazada แบบนี้ได้หมดเลยค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube Smart SME ที วี ด้วยนะคะ